สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังและนักลงทุนทั้งหลายนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 8 กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษตัวรองเด่น 1 เด้งบนล่างนะครับ เด่น 1 เด้งบนล่าง 6 6 ไม่มาครับ 6 ไม่มาไปเมื่อวานอะไร อ๋อใช่ 6 ไม่มาต้องขออภัยครับ ก็ตัวรองเมื่อวานนี้3ฮานอยเด่นมาหมดนะครับ เด่นมาหมดก็เริ่มจะเดิน ไหมเริ่มจะเดินนิดหน่อยครับ ยังไงใครชอบก็ลองตามเนาะฟังก่อนครับ ฟังเสร็จจบปุ๊บแล้วลองพิจารณาดูว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะโอเคครับฮานอยพิเศษวัน ที่ 8 ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับถ้าชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้เนาะแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปครับ ในกรณีมีโฆษณาครับอันนี้ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยครับ ดูด้วยนะครับอย่ากดข้ามเนาะโอเคครับฮานอยพิเศษวันนี้เด่น0เด่น0 0ครับรอง5หรือตัวรองจะมาอีก <laughs> ชอบ0ครับชอบ0 0 4 4 0 50ครับ70 45 75แล้วก็95ครับโอเคร้อย เอาร้อยเอา5ไปมัดครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับอาจจะว่าร้อยคืออะไรร้อยก็คือมัดเพื่อให้แตก3ตัวครับถ้าท่านมีทุนน้อยท่านก็เล่นโต๊ดครับเช่น504 505 570ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเล่น6กลับหรือ3กลับกรณีโต๊ด ไอ้กรณี เลขเบิ้ลหามมันก็เวลาแตกก็ได้แตก3ตัวครับเลขผมเล่นบนล่างตรงไปกลับเนาะโอเคครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแล้วเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับเมื่อวานฮานอยปกติเจาะ89เนาะ8998ใช่ไหม ใช่ครับเจาะ8998เห็นมีเมื่อวันก่อนขนบ่นได้ตาม หลุด2วันเลยพอไม่รู้เข้าเมื่อวานเงียบกริบเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ